เอาละค่ะ MadamPam ขาอากาศเนี่ยเมืองไทยร้อนมาก ร้อนจนหน้าเทา ร้อนจนหน้าเขียวแล้ว MadamPam คะ MadamPam เป็นคนขาวยังไงจะใช้เครื่องสำอางอะไรก็รอดใช่ไหมคะบอกไว้เลย MadamPam เองก็ไม่ใช่ว่าจะรอดเสมอไปนะคะเราจะมาใช้เครื่องสำอางอะไรดีคะ MadamPam ที่หน้าหนูดำหมองคล้ำเนี่ยให้ขาวใสสวยแต่ไม่เขียวไม่เทาไม่ม่วงนะคะด้วยนี่เลยค่ะหลายๆแบรนด์ที่มีอยู่ในเซเว่นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าแบรนด์ไหนรอดแบรนด์ไหนเละแต่เราจะบอกไว้เลยว่าไม่เกี่ยวคุณภาพนะคะเกี่ยวกับแค่เรื่องสีอย่างเดียวนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ว่าความหน้าเทาหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าดำเหมือนขาหนีบนะคะเพราะว่าอะไรคะทุกคนต้องการความสวยแต่ว่าบางทีบางคนเนี่ยอาจจะงบประมาณไม่ถึงที่ว่าจะไปซื้อเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าจะไปซื้อของนั่นนู่นนี่มาใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวแต่เราจะบอกไว้เลยค่ะเครื่องสำอางในเซเว่นเนี่ยรอดยากนะคะแต่ว่าเราบอกไว้เลยว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยอดนิยมในเซเว่นนะคะว่าเราจะใช้อะไรยังไงทำให้หน้าเราขาวเราใสเราสวยหรือว่าหน้า สัตว์นะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยติดสกอตเทปตา2ชั้นก่อนนะคะตาเราจะได้ไม่เหมือนตาเหี้ยค่ะ1แพ็ค300 บาทซื้อที่ MadamPam เนี่ยแหละค่ะ50 ชิ้นชนะเลิศ เอาละค่ะแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปต่างๆนานาแต่เรามาเรียนรู้กันนิดหนึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ย MadamPam ชอบใช้เพราะอะไรมีความหนาความแน่นความเหนียวได้ใจมากซึ่งเป็นของวอรีน่านะคะนี่ตัวนี้แต่จะมีขายอยู่ที่ใน EVEANDBOY เท่านั้นนะคะหรือสั่งออนไลน์อ่ะเรามาดูสีนะคะวิธีที่จะดูว่าวอกไม่วอกเลิศไม่เลิศนี่เขาบอกว่าให้ปาดตรงนี้ ขาวไหมขาวใช้ได้เลยอ่ะดูเหมาะกับคนผิวสองสีหรือว่าผิวขาวนะคะใช้ได้แน่นอยู่เลิศและต่อจากนั้นเนี่ยเรามาดูสูตรใหม่คุมมันกว่าเดิมแป้งพับ BB เนื้อครีมจากแบรนด์นามิตัวนี้เรามาดูนะคะสีที่ undertone เนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันโอเคที่สุดเนี่ยคือสีแบบว่าโทนเหลืองๆนะคะเราลองจากสีฝาก็ได้ อันนี้จะเป็นเหลืองขาวนะคะถามว่ารอดไหมก็พอใช้ได้แต่ถ้าใครผิวเข้มมากเนี่ยไม่ควรใช้ตัวนี้ค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูตัวนี้ของ Studio All Day นะคะของอะไรเนี่ยผิว matte นะคะ <laughs> ไหนละชื่อแบรนด์เนี่ย matte ขั้นสุด AABB Super Matte Mousse ดอก นะคะของอะไรเนี่ย Make Up Studio อ่ะช่างแม่งแล้วกันนะคะเรามาดูกันนะคะซึ่งสีตัวนี้เนี่ยก็ออก undertone เป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันแต่ถามว่ารอดไหมเดี๋ยวเราดูก็เป็นเหลืองสว่างนะคะเหลืองซีดๆเหลืองขาวๆหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วเรามาดูแบรนด์ต่อไปอันนี้เนี่ยลองใช้แล้วนะคะซึ่งราคาอยู่ 40-50 บาท 60 บาทไม่เกินนั้นอันนี้นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ J24 นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือของCathy Doll นะคะตัวนี้ล่ะ เอ้ยตัวนี้จะเนื้อแน่นหน่อยแล้วก็มีสีค่อนข้างเป็นสีเนื้อนะคะอ่ะดูแล้วพอหลังจากนั้นใครงงเป็นยังไงอันนี้ตัวนี้เมื่อกี้นะอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นค่ะเรามาใช้นี่เลยค่ะโซลาบีบีซึ่ง MadamPam เนี่ยเอามาแนะนำกันแล้วนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกอีกทีนึงอ่ะที่มีขายในเซเว่นอ่ะปาดไปตรงนี้โซลาเนี่ยหนานิดหน่อยแต่ว่าไม่วอกนะคะสามารถใช้ได้หน้าขาวหน้าเทาหน้าลูกคุณหนูใช้ได้หมดนะคะลูกคุณหนูแน่จริงมึงอย่ามาซื้อเซเว่นสิมึงไปซื้อที่อื่นนะคะบางคนบอกว่า MadamPam คะพี่เกลียดความหนามากเลยค่ะนั่นนู่นนี่สารพัดก็เลือกเอาดีๆเลยนู่นนู่นไปค่ะชาแนลในห้าง <laughs> นะคะอ่ะแต้มไปตรงนี้อันนี้ของอินนะคะ BB ครีมอ่ะของอินก็สีสวยซึ่งทุกอันเนี่ยสีใกล้เคียงกันสีใกล้เคียงกันแต่ถามว่าสีไหนเข้มที่สุดเนี่ยที่เราลองกันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอันอื่นนะคะอ่ะเรามาดูสมูทโตะกันบ้างนะคะอ่ะดูอันนี้สมูทโตะสีก็ใช้ได้อยู่อ่ะมาลองตรงค้างแล้วกันโอเคใช้ได้อยู่นะคะแต่เท่าที่เราดูเนี่ยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยเขาจะผลิตมาเพื่อคนผิวขาวและผิวสองสีเท่านั้นผิวคล้ำผิวดำเนี่ย เฉยๆนะอ่ะ ดูอันนี้ของ Inso นะคะนี่ อ่ะและแบรนด์ Inso ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่สีค่อนข้างขาวทาแล้วหน้าก็จะสว่างอ่ะสรุปดูอ่ะแล้วเราสังเกตดูนะคะสีจะค่อนข้างสว่างทั้งหมดนะคะแต่สีที่เราบอกไว้เลยว่าคนดำสามารถใช้ได้นะคะคนผิวคล้ำหรือผิวสองสีเนี่ยมันใช้ได้หมดแล้วนะคะแต่ว่าเราแนะนำอ่ะนี่เลยค่ะ3ตัวที่ MadamPam แนะนำสำหรับคนผิวเข้มนะคะมีเวอรีน่ามี J24 ตัวนี้มันแถมพับมาด้วยนะคะนี่แล้วก็ตัวนี้ของเวอรีน่านะคะมีขายอยู่ที่ใน EVEANDBOY นะคะส่วนตัวนี้เนี่ยของอินมีขายอยู่ใน 7-Eleven นะคะราคาไล่เลี่ยกัน40 50 60 อะไรประมาณนี้นะคะนี่3แบรนด์นี้ที่ MadamPam ว่าเฮ้ยผิวเข้มใช้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่า เอาละค่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาลองใช้ไอตัว J24 เนี่ยคุมมันปกปิด cushion นั่นนู่นนี่เพราะสีค่อนข้างเข้มนะคะแต่เราจะบอกว่าพอทาแล้วเนี่ยมันก็ยังเข้มสำหรับ MadamPam อยู่เช่นเดียวกันแต่ถามว่าวอกมากไหมไม่วอกนะคะสามารถปิดรอยแดงรอยคล้ำได้ทุกแบรนด์ที่ MadamPam เอามาเนี่ยคือแบรนด์ที่สามารถปกปิดรอยคล้ำรอยดำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้เนี่ยเพื่อประโยชน์นะเราดูเพื่อรีวิวกันนะคะอะดูนะคะทาไปอย่างนี้ถ้ารองพื้นที่เราจะใช้กับแป้งฝุ่นเนี่ยเราควรใช้รองพื้นที่เป็นสีผิวเรานะคะไม่ควรใช้ที่เป็นสีผิวคนอื่นนะคะแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยคนนั้นทาสีนี้แล้วสวยคนนี้ทาสีนี้แล้วสวยพอทาเองก็ เอ้ยหน้าเทา นะคะเอาล่ะเราจะมาเลือกใช้พับฟองน้ำของอาจารย์ฟูกนะคะในการเกลี่ยเพราะว่าอนูที่ไม่ละเอียดจนเกินงามเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรองพื้นอยู่บนหน้าเรานะคะไม่ฝังเข้าไปในเนื้อของพับฟองน้ำอ่ะกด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 ไปค่ะ MadamPam คะเนี่ยหนูว่าใช้อะไรก็ไม่สวยเลยอะค่ะ MadamPam ค่ะหนูต้องลองค่ะลูกนี่เราก็มาลองกันให้ดูแล้วนะคะเนี่ยหนูซื้อมาเนี่ยใช้ไม่ดีเลยค่ะแต่ถามยังใช้ต่อไหม ใช้ต่อ <laughs> กูจะพูดยังไงดีไม่ดีเลยค่ะไม่ work เลยค่ะแต่ถามใช้ต่อไหมใช้ค่ะใช้จนกว่าจะหมดค่ะเพราะอะไรเสียดายนะคะ MadamPam คะนี่เป็นห่อๆเนี่ยใช้กี่เดือนกี่ปีกี่วันถึงจะหมดคะอ๋อบอกไว้เลยค่ะหน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยแต่ถ้าหน้าเล็กๆเนี่ยใช้ได้นานค่ะกว่าจะหมดนะคะดังนั้นเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าตัวจริงน้องหน้าเล็กหรือหน้าใหญ่นะคะเพราะน้องใช้แอปบีบจนหน้าเหลือเท่าฝ่ามือรอดไหมไม่รอดเนี่ยตอนนี้ดูสิขนาดสีเข้มแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ายังสว่างอยู่เลยนะคะหน้าสว่างกระจ่างใสถึง2 ถึง 3เบอร์ค่ะ <laughs> เป็นไงละมึงเท่าหลี เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราทา BB ไปแล้วแล้วบางคนเขาก็เคลมว่าเราไม่ต้องทาแป้งก็ได้หน้าก็สวยแล้วดูกูตอนนี้ รอดปะล่ะไม่รอดนะคะและที่สำคัญค่ะเวลาเราจะแต่งหน้าอย่างไรให้มันดูโอเคมากขึ้นเราจะซื้อแป้งในเซเว่นได้ไหมคะได้ค่ะแต่มีแต่แป้งขาวๆแป้งเทาๆทั้งนั้นเลยนะคะแนะนำว่าให้ใช้แป้งแข็งที่เป็นสีใกล้เคียงกับสีผิวอ่ะดูนี่ท้ายดูข้างหนึ่งแล้วหน้าเราจะยังวอกไหมสวยไหมปกปิดไหมทุกแบรนด์ที่เอามาเนี่ยคุณภาพของเนื้อครีมคือดีแต่คือไม่ดีคืออะไรสียังไม่ได้สำหรับคนที่ผิวคล้ำนะคะเห็นไหมนี่อ่ะทาให้ดูข้างหนึ่งอ่ะดู อันไหนดูเป็นคนมากกว่าคะอันนี้เหมือนคนที่ตายไปแล้วอันนี้เหมือนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ถูกไหมคะดังนั้นค่ะแป้งในเซเว่นเนี่ยมีแต่อะไรคะเบอร์1เบอร์2มีไหมมีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเบอร์3เบอร์4ไปที่ไหนคะเซเว่นไม่มีขายแน่นอนค่ะไปหาเลยค่ะตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปและที่สำคัญค่ะไปดูที่ไหนคะนู่นโลตัสเอ็กเพรสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเลือกแป้งเนี่ยไม่ต้องให้ขาวกว่าหน้าค่ะเอาให้แบบว่าขาวเท่ากับหน้าดีกว่าให้แบบว่าขาวกว่าหน้า 2-3 เบอร์นะเยอะไปนะคะดูนี่เห็นไหมคือโลดเนี่ยเห็นปะไม่วอกแล้วนะจ๊ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะณขณะนี้เนี่ย MadamPam ทาแป้งหน้าวอกทั้งหน้าแล้วนะคะถามว่าทุกแป้งทุกแบรนด์ทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยมันทาแล้วมันหมองไหมมันไม่หมองหรอกค่ะแต่ทาแล้วมันจะ bright กว่าเดิมด้วยซ้ำดังนั้นวิธีที่เราจะแก้นี่ขนาดกูใช้สีขาวสุดนะคะเอ้ยสีคล้ำสุดในกลุ่มของแป้งหรือว่ากลุ่มของ นี่ cushion ต่างๆที่เราซื้อกันมานะคะในเซเว่นเนี่ยถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคมากนะคะแต่ถ้าคนผิวขาวๆใช้แล้วสวยค่ะแต่ถ้าใครผิวหน้าคล้ำอยู่หน้าหมองเนี่ยก็จะเทาๆขาวๆวอกๆเหมือน MadamPam อย่างนี้นะคะวิธีแก้ก็คือว่าเราอาจจะต้องใช้ shading ในการช่วยในการแต่งหน้าเพื่อที่ว่าหน้าจะได้ไม่วอกจนเกินงามนะคะไปซื้อตามตลาดนัดนะคะที่ไม่มีความเงาวาวอ่ะเราปัดไปอย่างนี้เพื่อเฉดให้ดูแบบว่า เฮ้ยหน้าดูเล็กหน้าดูเรียวหน้าดู soft หน้าดูใสแล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่วอกไม่เทานะคะอันนี้ดูเฉดน้ำตาลไปให้ทั่วใบหน้าเห็นปะหน้าเราก็จะไม่เป็นกรอบนะคะแต่ตอนนี้เหมือนข้างแว่นขาวอยู่แต่ตรงกลางนะคะเอาก็ปัดปัดปัดไปอย่างนี้นะคะเราจะเอาความดีของผลิตภัณฑ์มาใช้กับสีมันไม่ได้นะคะต้องแบบว่าใช้เทคนิคช่วยนิดนึงบางคนหัวลอยมาเป็นกระสือเลยผู้ชายถามว่าทำไมหน้าขาวจังเลยอ๋อพอดีคุณแม่ให้อยู่แต่ในบ้านไม่ให้ออกไปข้างนอกเลยค่ะพี่ขาอ่ะตอนเป็นเรื่องเป็นราวนะเดี๋ยวเรามาใช้พู่กัน shading ดั้งหน่อยอ่ะหายไปไหนเนาะเพราะอะไร MadamPam ใช้แปรง6ชิ้น900 บาทแล้วสวยเลยค่ะอ่ะดูนะคะเฉดไปที่หัวคิ้วด้วยนะคะแล้วปรับลงมาดังนั้นใครที่หน้าวอกหน้าลอยหน้าเทานะเมารองพื้นอยู่นะคะกรุณาค่ะใช้ shading ในการใช้ตัวช่วยแต่ถ้าเกิดว่าใช้รองพื้นหรือแป้งที่ตรงกับสีผิวแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะนั่งเฉยๆก็สวยค่ะอีพวกที่ทุนมาเยอะๆอีพวกลูกคุณหนูอีพวกแบบว่าสวยๆสวยเวอร์หนูไม่ต้องแต่งหน้าผัวก็ชอบค่ะก็เรื่องของมึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย MadamPam เนี่ยไม่รอดนะคะดังนั้นเนี่ยความสวยของแต่ละคนเนี่ยแล้วแต่ใครจะบัญญัติขึ้นมาแล้วกันนะคะเอาละค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เมดคาร่าครีมนะคะทาบำรุงผิวหลังอาบน้ำด้วยนิดนึงอ่ะเดี๋ยวถ้าใครดูกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราบอกไว้เลยว่าถ้าใครดูตรงนี้แล้วและเข้าใจแล้วนะคะปิดเลยค่ะต่อไปนี้จะเป็นการเล่ากรณีศึกษาที่เราผ่านมาว่าคนนั้นคนนี้วอกขนาดไหนอะไรยังไงนะคะถ้าเกิดว่าโอเคแล้วปิดเลยค่ะแต่ถ้าเกิดยังไงฟังต่อก็ฟังค่ะไม่ฟังก็อย่ารุงรังนะคะบางคนมาเม้นถึงปุ๊บโอ้ยอยากให้พูดถึงแต่เรื่องแต่งหน้าค่ะอย่าไปเรื่องอื่นได้ไหมคะอย่าเฉยๆอย่าไปเรื่อยๆได้ไหมคะไม่ได้ค่ะดูปากนัชชานะคะไม่ได้ค่ะเราจะมาแต่งหน้าไปเล่าไปแล้วกันนะคะตอนนี้เนี่ยเราเคยเจอไงแบบว่าบางทีเนี่ยเราไปแต่งหน้าเจ้าสาวแล้วเราก็ลงแป้งลงผิวเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยก็ต้องออร่าก็ต้อง bright กว่าผิวจริงเนี่ยประมาณ1ระดับแต่คนที่เดินเข้ามาถึงปุ๊บอีญาติอีญาติอีสารแหน่ <laughs> เปิดประตูมาปุ๊บว้ายหน้าขาวมาก คืออะไรตอนตี 5หน้าขาวมากอ้ายนั่นนู่นนี่แบบหน้าขาวมากโวยวายเหมือนกับประดุจว่าจ้างกูมาแต่งหน้าหน้าขาวมากอีเจ้าสาวก็ตกใจสิขอดูกระจกเลยค่ะขอดูหยุดค่ะอย่าค่ะอย่าพึ่งค่ะโอ้ย แต่งหน้าเจ้าสาวพอเสร็จปุ๊บแหมกูยังไม่ทักเลยนะลอยมาแต่หัวนั่นนะอีคนทักเนี่ยหน้าขาวกว่าเจ้าสาวนะคะ10 เท่าค่ะขาวจนเทานะคะดังนั้นผู้หญิงไทยต้องเรียนรู้ใหม่นิดนึงนะคะว่าหลายคนกลัวหน้าคล้ำแต่หลายคนก็ไม่เคยกลัวที่จะหน้าสีเทานะคะดังนั้นเลือกหน้าคล้ำกับหน้าเทาหรือกูยอมหน้าคล้ำดีกว่านะคะเติมแป้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขาวเองอะไรอย่างนี้นะคะคือแบบปวดหัวปวดหัวกับชะนีนางก็แบบว่าอ้ายขาวมากนั่นนู่นนี่อันนี้เนี่ยไม่ได้ว่าเหมาทุกคนนะคะชะนีเนี่ยเป็นตัวตัวไปนะคะ <laughs> นะคะชะนีเป็นตัวตัวไปค่ะเพราะอะไรคะอีนี่ร้องลั่นเลยค่ะอีมนุษย์ป้าคนนี้เนี่ยลายนางก็แบบว่าติทุกสิ่งอย่าง ติเหมือนกับว่าโอ๊ยตั้งแต่กูเขียนคิ้วตั้งแต่กูลงแป้งจับพู่กันแค่นั้นละติแล้วโอ้คือแบบว่า ปวดหัวกับป้าคนนี้มากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยป้าทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เป็นมนุษย์ป้าทั่วไปนะคะแต่เราจะบอกว่าคุณป้าหลายๆท่านหรือคุณแม่คุณพี่น้องทั้งหลายที่กำลังดู MadamPam อยู่เนี่ยหลายคนคือน่ารักมากดังนั้นนะคะการแต่งหน้าของ MadamPam ค่ะกูไม่ให้ถือกระจกเด็ดขาดกว่าจะเสร็จ10 ชั่วโมงเดี๋ยววันนี้มาขอชี้แจงเรื่องค่าตัวของ MadamPam ก่อนนะคะหลายคนถามว่า MadamPam คะแต่งหน้าอ่อนๆเท่าไหร่คะกูก็เก็บราคาเท่ากันไม่ว่าจะอ่อนไม่ว่าจะเข้มเนี่ยกูเก็บเท่ากันหมดแล้วหลายคนก็มาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแต่งหน้า 1,500 นี่เมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะแต่งหน้าในราคา 1,500 ส่องกระจกอยู่นั่นแหละติอยู่นั่นแหละแต่งหน้า3 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จถามว่าเพราะอะไร ติเก่ง <laughs> ว่าเสร็จปุ๊บติไปติมาเนี่ยโอ๊ยทำไมหน้าดำจังเลยคะทำไมหน้าขาวจังเลยคะท่านนู่นนี่นั่นนี่โน่นบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อไฟไปให้คนดูไงแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคนดูก็แบบว่าไปดูนู่นไฟลงกลางหัวสรุปหน้าผากแววว้าวสว่างใช่ก็ไปแต่งในส้วมอะไรอย่างนี้นะคะที่โรงแรมสุโขทัยจำได้เลยรอบนั้นเนี่ยไม่มีไฟค่ะไปแต่งหน้าตอนเช้าแต่งไหนคะในส้วม <laughs> อันนั้นนี่คือฮามากนะคะแล้วก็ขอชี้แจงก่อนตอนนี้เนี่ยขึ้นมาหลักหลายพันแล้วนะคะเกิน 5,000 อ่ะแต่งหน้าเกิน 5,000 นะคะบอกไว้ก่อนเลยหลายๆท่านก็บอกว่าฟังคลิปบอกอ้าวไหนบอก 3,000 โอ้แม่คะว่าราคาให้หนูขึ้นราคาบ้างเถอะค่ะเพราะว่าที่ขึ้นราคาเพราะอะไรหลายคนบอกว่าโอ๊ยแพงไม่จ้างก็คือไม่จ้างค่ะอย่าด่าค่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกลูกค้าบ้างเพราะว่าการที่เราเก็บราคา up level ขึ้นเพราะอะไรทุกวันนี้เนี่ย MadamPam มีงานเยอะไหมมีงานเยอะขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสได้ทำงานเยอะขึ้นนะคะแต่เราจะบอกว่าถ้าเกิดกูเก็บถูกหน้าละ 1,500 เหนื่อยเท่ากันทุกวันแล้วทำไปวัน10 หัว10 หัว10 หัวจะเอาเวลาไหนมานั่งทำคลิปดังนั้นเนี่ยนี่คือการคัดกรองลูกค้าของเราว่าเฮ้ยเราอยากจะให้คนที่ให้เราไปแต่งจริงๆอะไรอย่างนี้แล้วถามว่าต่อราคาได้ไหมเราเลยปฏิเสธที่จะลดราคาเพราะว่า MadamPam ไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยความเหนื่อยของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยร่างกายแพมทรุดโทรมมากดังนั้นเราก็ขึ้นราคาให้สูงขึ้นเราจะได้มีงานน้อยลงนะคะ คนก็ตกงานกันเต็มไปหมดเนี่ยให้แต่งหน้าก็บุญแล้วแม่คะไหว้นะคะ <laughs> ผมเข้าใจน้องแพมด้วยนะคะและหลังจากนั้นค่ะเรามาใช้แปรงขนน้ำมวยช้างแมมมอสเพราะว่าอะไรคะดีงามพระราม8ค่ะทาแล้วเลิศทาแล้วดีทาแล้วเป๊ะทาแล้วปังค่ะแต่ถามว่าถ้าใช้แป้งผิดเบอร์เนี่ยทาแล้วน่าจะเทาไหมคะเทาเหมือนเดิมนะคะดังนั้นนะคะแปรงขนน้ำมวยช้างแมมมอสเนี่ยช่วยให้เราสวยได้และช่วยให้เราพังได้เช่นเดียวกันค่ะเรามาปัดไฮไลท์นิดนึงดีกว่านะคะด้วยแป้งที่เบอร์ขาวกว่าหน้า 1-2 เบอร์ไปเลยค่ะน่าจะได้วอกวอกดุงดุงไปนะคะเดี๋ยวหาก่อนบางคนไงอยากให้มามากค่ะอยากค่ะ MadamPam มาแต่งให้หนูหน่อยนั่นนี่โน่นโอ้ยค่าตัวเท่าไหร่ให้ราคา 1,500 ให้อยู่ซับหน้าด้วยโอ้ย สงสารกูเถอะให้กูกลับมาอยู่กับผัวเถอะ <laughs> นะคะคือตอนนี้เนี่ยเวลาเราเนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะคะเราเลยต้องแบบว่าเพิ่มราคาให้แบบว่าแพมอยู่ได้คนอื่นอยู่ได้นะคะแพมก็จะได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่าเอาตรงๆนะทำคลิปเนี่ย happy ตรงไหนไปอ่านคอมเมนต์แล้วคนชอบคนรักคนเอ็นดูอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำคลิปเนี่ยเราสนุกแล้วเราก็ได้เงินจาก YouTube ได้เงินจาก Facebook บ้างเล็กๆน้อยๆเอาแบบว่าให้เรามีชีวิตแล้วก็มีเงินเก็บอยู่ได้นะคะดังนั้นเข้าใจตรงกันนะคะอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปัดมัสคาร่าคิ้วนิดนึงนี่แล้วมีนะคะโอ๊ยเก็บแพงจังเลยนั่นนู่นนี่แต่อยากให้กูไปแต่งหน้าให้ถ้าอยากให้แต่งหน้าให้ก็ต้องสู้หนูอยากให้พี่แต่งหน้าให้มากเลยค่ะหนูมีงบอยู่แค่นี้เนี่ยอันนี้เนี่ยน่ารักนะคะคือแบบว่าหนูมีงบอยู่แค่นี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในพี่ที่พี่แต่งใน Facebook ดีไหมคะหรือน้องก็ไปแต่งเองก็ได้เราจะได้ประหยัดเงินอันนี้เราเข้าใจแต่มีอยู่บางเคสโอ๊ยแถวบ้านหนูแต่งถูกกว่าอีกแล้วทำไมมึงไม่แต่งแถวบ้านให้อีดอก <laughs> อันนี้นี่คือแบบว่าเกินรับได้นะคะแถวบ้านหนูเนี่ยถูกกว่าอีกช่างแต่งหน้าที่โน่นที่นี่เขาแต่งถูกกว่าเอาตรงๆนะคะชอบแบบไหนประทับใจราคาแบบไหนไปแต่งตรงนั้นเถอะค่ะว้ายอีกรอบค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเจออันนี้นะคะของ 4U2 นะคะเราจะมาใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลซึ่งลดราคาอยู่ในร้าน Eve and Boy นะคะทาไปนะคะสีน้ำตาลนี่ควรมีค่ะทาไปค่ะแล้วก็ใช้นิ้วลูบๆค่ะเอามาทาตาเนี่ยสีสวยเลยนะดูเห็นไหมสวยนะคะแล้วบางเคสเนี่ยคุณแม่ก็จะแบบว่าติตลอดเวลานะคะแต่งหน้าให้ลูกโอ้ ตอนนั้นไปสอนแต่งหน้ามาเรียนคู่แม่ลูกค่ะมาจากสาวใต้สาวชุมพรสาวชุมพรอ่ะแต่ไม่ได้เหมารวมนะคะว่าสาวชุมพรจะร้ายอย่างนี้นะคะแม่เป็นแม่ครูค่ะแม่ครูก็คือเป็นครู <laughs> แถวสุราษฎร์เขาเรียกว่าแม่ครูนะคะแม่เนี่ยเขาก็แบบว่าแม่เนี่ยขาวกว่าลูกนะไม่ลูกฉันไม่ดำลูกฉันขาวกว่าลูกฉันขาวลูกฉันสวยกูก็บอกว่าให้ใช้รองพื้นเบอร์สีเข้มนะคะซึ่งสีเข้มเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้แล้วน่าจะดำลูกฉันหน้าขาวลูกฉันหน้าขาวไอ้ มึงอะไรของมึงนักหนาเนี่ยรำคาญลำใหญ่มากคือบอกให้น้องใช้ตัวนี้นะคะน้องจะได้สวยๆนะคะอีแม่เอาอีกแล้วไม่ไม่ไม่ลูกต้องใช้เบอร์01เท่านั้น หน้าเทาเมารองพื้นทำไมวอกอย่างนี้เนี่ย แม่กูเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> ดังนั้นไม่ต้องกลัวดำค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้นี่เลยค่ะแปรงที่อยู่ในเซตกับนี่เลยค่ะของราคาถูกนะคะถาดละ 50-60 นะคะซื้อที่ไหนคะประตูน้ำค่ะสีนี้ก็สวยดีซึ่งเป็นสีโปรดของเรานะคะซึ่งเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตสีแดงๆนิดนึงทาไปอย่างนี้นะคะซึ่งเป็นสีแบบว่าเฮ้ยใช้ได้จริงบนโลกนี้นะคะแล้วก็ทาตาล่างด้วยเพื่อระเบิดเบ้าให้ตาดูโตขึ้น <laughs> แล้วพอเสร็จมันมีเรื่องเคสขำๆขำเข้าไปอีกน้องคะ พี่ชอบอ่อนๆนะคะไม่ชอบเอาเข้มค่ะนั่นนี่โน่นนั่นโน่นนี่สารพัดสารเพดูรองพื้นตลอดถือกระจกบานคันช่องบานเท่าเนี้ยบานเท่าฝ่ามือแล้วพอเสร็จห้องก็มืดแจพอกูเปิดไฟไม่เอาค่ะพี่แพ้ไฟค่ะนะแพ้ไฟอีกอ่ะพอกูปิดไฟแต่งพอติดไฟแต่งปุ๊บหยิบรองพื้นไหนเอาอะไรมาทาฉันนั่นนู่นนี่ว้ายรองพื้นเบอร์3หน้าดำไม่เอา นี่แต่งหน้าราคา 1,500 นี่กูโดนจิกขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยิ่งกว่าไม่เอาค่ะสีนี้ไม่สวยค่ะนั่งชี้นิ้วสั่ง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  เหมือนแต่งหน้าตามคำถามแต่งหน้าตามคำตอบจงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง <laughs> กอไก่กอไข่กองูอ่ะมีรองพื้นอันไหนบ้างอ่ะเอามาตั้งให้ฉันเลือกว่าฉันจะใช้อะไร มีอย่างนี้ด้วยนี่คือพีคมากพีคในพีคนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนดังนั้นเนี่ยบอกทั้งแต่งหน้าทั้งหลายทั้งปวงเลยว่ามึงห้ามให้ลูกค้าดูกระจกนะคะ <laughs> เพราะดูกระจกก็เรื่องมากนะคะอ่ะแล้วเราก็มาใช้สีอันนี้ค่ะนี่อันนี้เฮอร์ชี่ซื้อมาอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครถามว่า MadamPam คะแล้วถ้าเกิดว่าหน้าหนูคล้ำหน้าหนูหมองหนูควรใช้โทนอะไรคะใช้โทนน้ำตาลดำค่ะแล้วก็ใช้สีส้มๆเนี่ยปัดไปหน้าเราจะได้สว่างพุ่งสะดุ้งได้อีกนะคะอ่ะปัดไปอย่างนี้เห็นปะแล้วพอหลังจากนั้นค่ะใช้สีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยทาไปที่ใต้ตานิดนึงแค่นี้สวยแล้วนะคะอ่ะแล้วใช้วุ้งวิ้งวุ้งวิ้งค่ะทาไปที่ตรงกลางตาค่ะให้ตาแบบว่าสวยง่วงมากนะคะแต่การที่เราเจออย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ให้เรามานั่งขำอยู่ตรงนี้นะวันบางทีเนี่ยกูก็รำคาญเหลือเกินรีบจ่ายตังกูมาแล้วกูจะได้หนีกลับบ้านสรุปไม่จ่ายค่ะรออีกค่ะนั่นนู่นนี่ให้อยู่ซับอยู่เติมจิกหัวแทบตายโอ้โห อันนี้เนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าแต่งหน้าฟรีเนี่ยเหนื่อยเนาะเหนื่อยเพราะอะไรเขาจะไม่ค่อยเกรงใจเราเขาจะไม่ให้คุณค่ากับของฟรีนะคะเพราะอะไรเราเสนอตัวไปแต่งให้เขาโดนโขกโดนสับสารพัดอีเอ้ยกูแต่งหน้าแม่ค้าขายส้มตำหน้าบ้านดีกว่าไหมดีกว่าโอ้ค่ารถก็ไม่ได้ตอนนั้นอ่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเขียนอายไลเนอร์ที่เป็นเนื้อครีมนะคะเราไม่ต้องการความคมมากมายเพราะวันนี้เราจะพาพี่นินไปหาหมอนะคะไม่ต้องแต่งหน้าให้คมมากแต่ขอสวยมาก <laughs> นะคะอ่ะถามว่าของฟรีเคยไปแต่งให้ไหมเคยค่ะเยอะชิบหายโอ้ยเข้มไปหรือเปล่าวะโอ้ยแดงไปหรือเปล่าวะไม่ชอบโทนสีนี้เลยนั่นนี่นู่นแต่คนจ่ายตังค์ไม่เคยโวยวายขนาดนี้ค่ะเราสังเกตแล้วหลายรอบแล้วคนจ่ายตังค์ไม่เคยโวยวายให้เกียรติเราเอาน้ำมาส่งมาเสิร์ฟไปแต่งของฟรีเนี่ยคืออะไรโอ้ น้องคะเติมหน้าให้พี่นิดนึงค่ะนิดนึงพอเติมเติมไปเติมมาร้อนทั้งหน้าพี่คะร้อนหน้าแล้วค่ะพี่ว่าติดขนตาให้พี่หน่อยได้ไหมคะถามตั้งใจไหมไม่จ่ายดอก เนี่ยคือเจออย่างนี้ในงานแต่งเนี่ยเจอบ่อยเมื่อก่อนไปกับอาจารย์ฟูกนะคะอาจารย์ฟูกก็คือน้าของ MadamPam เนี่ยอาจารย์ฟูกเนี่ยแต่งหน้าตั้งแต่คนรวยนะคะคนแบบว่าฐานะปานกลางขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันมากบางคนเนี่ยเงินเขาเป็นใหญ่บางคนเนี่ยเขามีมารยาทน่ารักเราเลยรู้สึกว่าโอ้ยทำไมกูเจออะไรแปลกๆเยอะเคสแปลกๆเนี่ยเยอะน้องคะเติมหน้าให้พี่หน่อยค่ะน้องคะนั่นนู่นนี่เดี๋ยวพี่ให้ทิปค่ะให้มาเท่าไหร่20อีดอก เดี๋ยวไอ้เรื่อง20 บาทเนี่ยยังพอว่าพูดว่าอะไรรู้ไหมเอาไปกินหนมนะคะลูกไปแต่งโอเรนเต็นกูจ่ายค่ารถเท่าไหร่แล้วบ้านอยู่สวนสยามเนี่ยเอาไปกินหนมนะคะ20 บาทโถไม่ได้ดูถูกเงินน้อยนะคะแต่ขนตาคู่หนึ่งของหนูก็60-70 บาทแล้วนะคะดังนั้นคุณพี่ขาใช้วิจารณญาณและใช้ นิดนึงนะคะ <laughs> ใช้สีน้ำตาลอ่อนทาทับสีดำไปค่ะอย่างนี้น่ากลัวเอาไปเถอะจ้ากินนม20 บาท กินนมจริงๆกินนมยี่ซื้อลูกอม20 เม็ดก็หมดแล้ววะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาปัดแก้มกับแบรนด์มิลเล่นะคะซึ่งเรารู้สึกว่าเซตนี้เนี่ยคือเนื้อเนียนมากหลายคนไปซื้อเซต MadamPam กันมาแล้วนะคะไปตามหากันดูนะคะก็ใช้แล้วสวยนะคะหน้าเนียนหน้าเป๊ะมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวขอเล่านิดนึงว่าพอตอนอยู่ในช่วงวงการของช่างแต่งหน้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอเวลาเราโตขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะเป็น beauty blogger เพราะอะไรเราไม่มีงานทำเราไม่มีงานอะไรถึงมือเราเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนบ้าออนไลน์มากแต่งหน้าแบบออนไลน์นั่นนู่นนี่สารพัดอะไรเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเราก็เลยคิดว่าเราจะเป็น beauty blogger เราทำคลิปดีเราทำคลิปสวยแล้วเราก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ผอมแล้วก็สวยนะคะรอกาวหมาดนิดนึงเอาเราทาปากพลางๆแล้วกันเราก็จะแบบว่าเสนอไงฟรีฟรีทำให้ฟรีค่ะไปเลยค่ะ walk in เข้าไปขอนะคะขอนามบัตรขอนั่นขอนี่แล้วถามว่าเป็นไงไม่ได้รับการตอบรับแล้วก็ไม่ได้เกียรติอะไรเลยค่ะเราจะบอกอย่างนั้นเลยเพราะว่าอะไรเราเป็นแค่ beauty blogger ที่ไม่มีคนรู้จักพอไม่มีคนรู้จักปุ๊บตังเขาก็ไม่จ้างพอจ่ายตังก็เฮ้ยแต่คนจ่ายตังอ่ะน่ารักนะคะต้องขอขอบคุณแบรนด์แรกที่มาสนับสนุน MadamPam ด้วยนะคะตอนนั้นเนี่ยรีวิวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยเราจะออกมาดีไหมเราทำเต็มที่เลยเราทำแบบว่าค่าตัวเนี่ยน้อยแต่เราทำงานเนี่ยคือดีมากตอนนั้นนี่คือแบบว่าโอ้จะภูมิใจเนี่ยแต่งเป็นมาริลีนมอนโรนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า happy แต่อีแบรนด์ที่แบบว่าเยอะแยะเยอะแยะขอ feel ที่แบบว่าซื้อมาใช้เองนะคะนี่นั่นนู่นนี่สารพัดไอ้กูอ่านยาว2 กิโลใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ใส่นู่นใส่นี่ใส่ซับไตเติลใส่นะถ้ากูซื้อมาใช้เองทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะทุกคนรู้แฟนคลับรู้และทุกคนรู้ว่าถ้าซื้อมาใช้เองกูอ่านไม่จบหรอกนะคะบอกแค่รุ่นกับยี่ห้อพอ นี่อ่านยาวคือกิโลครึ่ง <laughs> มันดูออกไหมคะว่านั่นน่ะนะคะเราก็เถียงกันแหละกับแบรนด์ก็ไม่ได้ต้องอ่านให้หมดอ่ะกูอยากได้ตังค์ <laughs> ก็อยากได้ตังค์กูทำก็ได้นะคะดังนั้นก็เลยรู้สึกก็ช่างแม่งกันละกันทำใจค่ะทำใจแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีเรื่องให้ด่าเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาติดขนตาค่ะชิเหมือนเดิมนะคะตอนนี้เราใส่แบบว่าแบบบางนิดนึงนะคะนี่บางก็เหลือบางแล้วค่ะใสๆธรรมชาติธรรมชาติวันนี้แต่งหน้าเท่าไหนคะอ๋อ skincare ค่ะใสๆค่ะผู้ชายจับไม่ได้ว่าแต่งหน้าเลยเชื่อปะ <laughs> ถมขนาดนี้นะคะอ่ะแทบลืมหัวข้อกันไปเลยแต่เราก็รู้สึกเสียใจนะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เลือกเราเพราะอะไรเราไม่มีชื่อเสียงแล้วแบบว่าพอเราเจอบล็อกเกอร์คนแบบว่าดังๆอย่างเงี้ยบางทีก็เชิดใส่เราอ่ะไม่น่ารักกับเราอ่ะเราก็แบบว่าอุ้ยปลื้มใจเขามากนั่นนู่นนี่แต่ขอบคุณนะคะทรายหมูน้อยแล้วก็เจอ้อมากๆเลยที่แบบว่าเป็นงานแรกที่เจอกันคืองานของพรนะคะพรเอ็ดมิราเคิลเรารู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยมีแค่2คนเท่านั้นแหละที่ว่าน่ารักแล้วก็แบบว่าให้เกียรติเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนในวงการนี้กูจะอยู่กับใครได้วะก็ไม่รู้จะอยู่กับใครแต่ก็มีเจอ้อมาดามเมาส์กับทรายหมูน้อยซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เรารู้สึกว่าเออฉันก็มีเพื่อนได้เนาะโอ้ happy แล้วเขาก็ไม่ถือด้วยที่เราพูดจาหยาบคายหยาบโลนแล้วก็สกปรก <laughs> นะคะขอบคุณค่ะอ่ะแล้วเรามาเพิ่มความสดใสด้วยการใช้มิลเล่นะคะเบอร์12ค่ะอ่ะเราทาไปนะคะแล้วก็อย่างนี้ ให้แบบว่าสีสดใสนิดนึงนะคะให้มันมีความร้อนในแล้วก็แบบว่าแดงๆนิดนึงแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเงินเลยเนี่ยขอสาบานได้เลยว่ามัน active กันต่างมากนะคะเวลาเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รักเขาจะไม่ดูแลเราเขาจะไม่ใส่ใจเราเลยแล้วก็มองว่าเราเนี่ยคือตัวแถมคือตัวไม่มีคุณค่าตัวหลักเนี่ยโดนได้จ่ายตังค์เป็นแสนๆอย่างเงี้ยเขาก็จะดูแลดีนะคะอ่ะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งไปงานงานหนึ่งซึ่งชมพู่อารยาเอ้ยไม่ใช่สิL'Oreal นะคะซึ่งมีที่แอนทองอสมช่วงนั้นเนี่ยเราก็ไองานที่พารากอน organize ไม่น่ารักกับเราเลยซึ่งเขาแบบว่าดูถูกเราหนักมากอันนี้ไม่ใช่ของ L'Oreal ดูถูกเรานะคะของพนักงานของ organize ตอนนั้นเนี่ยคือเราไม่ดังไงพอไม่ดังแล้วเขาก็ดูถูก แบบว่าประมาณแบบมองเลยหางตาหล่อนเป็นใครมาทำอะไรถึงใส่ชุดแพงแค่ไหนฉันก็เฉยๆเฮ้ยนี่คือเรื่องจริงคือแบบว่าเฮ้ยกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยสนับสนุน MadamPam ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้ MadamPam รู้สึกภูมิใจว่ามีคนกดไลค์เยอะนะคะช่วยหน่อยละกันค่ะเห็นไหมตอนนี้เสร็จแล้วผิวคล้ำผิวดำหน้าก็สวยได้นะจ๊ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ hair shadow ค่ะ1ชิ้น300 บาทเราบอกว่าอีกอย่างหนึ่งของฟรีอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าอะไรเคยมีเพื่อนเนี่ยขออันนี้ไปขอนะไม่ใช่เพื่อนสนิทนะขอโอเคเราให้พอให้เสร็จปุ๊บอีดอกใช้หมดมันก็ขออีกดังนั้นค่ะอย่าให้ฟรีบ่อยนะคะให้เป็นครั้งคราวพอนะคะเพราะว่าถ้าให้ฟรีบ่อยๆนี่อีดอกมันไม่มีความเกรงใจขออีกแล้วขอหัก เงาะอะไรอย่างนี้นะคะ1ชิ้นค่ะ300 บาทค่ะไปตามหากันได้นะคะตามหาที่ไหนคะอ๋อที่เพจ MadamPam เนี่ยแหละค่ะ MadamPam ขายนะคะถ้าไม่ซื้ออย่าลุงลังค่ะ <laughs> อ่ะดูเห็นปะหน้าผากเราก็จะสวยเป๊ะนะคะคนดำเนี่ยแนะนำให้ใช้สีดำถ้าเกิดว่าคนที่ผิวสว่างเนี่ยหรือทำสีผมแนะนำว่าให้ใช้สีอ่อนนะคะมีทั้งหมดแค่2สีเท่านั้นค่ะ1ชิ้น300 บาทค่าจัดส่ง50 บาทค่ะ เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนี่เลยค่ะการทดลอง cushion ในรูปแบบต่างๆนะคะชอบแบบไหนก็ลองไปตามหากันดูนะคะแต่ที่รู้ๆเนี่ย MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้และอย่ากลัวที่หน้าจะดำแต่จงกลัวที่หน้าจะเทานะคะแต่งหน้าเข้มไม่เป็นไรแต่จงจำไว้หน้ามึงอย่าเทา <laughs> ไปเลือกใช้กันเองนะคะว่าจะใช้อะไรยังไงนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบบ๊ายบายค่ะใครดูไม่จบก็เรื่องของมันช่างหัวมัน เรื่ <laughs> องของมึง <laughs> แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ